Come on, asshole, then fight.
ภารกิจต่อไปนะครับโรเซนเบิร์กก็กำลังปวดหัวเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ารู้ว่าจอนนี่ที่ถูก CJ พาไปเที่ยวนะครับก็กำลังเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการโคม่าเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าโรเซนเบิร์กนั้นก็ยังไม่รู้นะครับว่า CJ เป็นคนทำให้จอนนี่นั้นเข้าโรงพยาบาลนั่นเองนะครับและก็ตอนนี้นะครับจอนนี่กำลังจะออกจากโรงพยาบาลนะครับเคนโรเซนเบิร์กก็อยากจะให้ CJ ไปรับหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้เคนโรเซนเบิร์กกำลังปวดหัวอยู่นั่นเองนะครับก็ต้องให้ CJ ไปรับเขาแทนนะอีกแล้วคอยอีกแล้วคอยละเมื่อยเถอะดิจังใดก็ต้องไปให้แล้ววะในเมื่อเจ้ากำลังปวดหัวอยู่ แล้วจากนั้นให้เราเหาะมาที่โรงพยาบาลเลยนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าจุดสีแดงได้นะครับถ้าไม่มีรถนะก็คือให้เราขึ้นรถมาก่อนนั่นเองนะครับก็คือรถคันไหนก็ได้นะครับจะเป็นรถคันนี้นี่แหละนะครับที่ผมจะเลือกขึ้นนั่นเองนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ดีนะแล้วก็ให้เราเข้าจุดสีแดงมาเลยแล้วก็ CJ ก็จะวิ่งไปถามพนักงานนะครับว่าจอนนี่กำลังอยู่ไหนนะครับขอโทษด้วยครับตอนนี้คนป่วยชื่อว่าจอนนี่อยู่ไสครับอ๋อตอนนี้นะจอนนี่นะออกไปเด้อค่ะถามหาเพิ่นมีหยังอยู่บ่ค่ะอ๋อบ่มีหยังครับเดี๋ยวผมมาตามหาซื่อๆครับผมอยากมาเยี่ยมเพิ่นไม่ใช่มาเยี่ยมสิก็คือมารับกลับบ้านนั่นเองนะครับแล้วซีเจก็รู้เลยนะครับว่าตอนนี้จอนนี่ออกไปแล้วนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราตามจุดสีแดงไปเลยนะครับก็คือจุดสีแดงพวกนี้นะครับก็คือรถพยาบาลนั่นเองนะครับที่กำลังจะไปส่งจอนนี่นะครับแต่ว่าจะเป็นรถคันไหนก็ไม่รู้นะครับมีอยู่3คันเอาแต่ว่าตอนนี้ผมกดผิดนะครับผมก็รถก็วิ่งไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าผมกด F ผิดนะแล้วก็จากนั้นนะครับก็ให้เราชนท้ายรถดูนะครับถ้าไม่มีนะครับก็จะไม่มีจุดสีฟ้าขึ้นบนหัวรถนั่นเองนะครับก็ต้องชนดูนะครับถ้าชนแล้วมีจุดสีฟ้าก็จะเป็นคันนั้นแหละนะแล้วผมก็มาชนคันนี้ดูนะครับดูว่าจะมีหรือเปล่าโอเคจะเป็นคันนี้นะครับไม่ใช่จุดสีฟ้าขึ้นบนอันนี้เนี่ยครับแต่ว่าจะเป็นจุดสีแดงแทนนะครับแล้วก็ให้เราตามไปเรื่อยๆนะครับชนท้ายไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้พวกมันลงมาจากรถนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้มันขับไปในที่ตึกเฉยเลยนะครับที่ฟุตบาทนะก็กันอย่าให้มันไปอย่าให้มันไป อย่าไปอย่าไปแล้วก็มันก็ยิงเราด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่ยิงสวนนะครับเดี๋ยวจอนนี่จะไปนอนคุยกับรากไม้ม่วงกับพวกนั้นด้วยนะครับเราต้องชนท้ายมันเลยนะครับนี่ก็ชนท้ายแล้วก็จะเป็นจุดสีฟ้าขึ้นมานะครับเราก็จะลงมารับจอนนี่เลยนะครับแต่ว่าขอจัดการพวกนี้ก่อนนะครับมันใส่นะครับจิ้วนี่มึงอย่ามาดวันนี้มามึงอยู่บนใสมามึงอย่ามาดวันนี้อย่ามาดอีกเข้าใจบอแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราขึ้นรถไปเลยนะครับเพื่อที่จะไปส่งจอนนี่ที่โรงฆ่าสัตว์นะครับแล้วเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะจอดส่งจอนนี่เลยนะครับแต่ว่าจอนนี่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าบักใดเอาข่อยมาส่งนะครับก็ยังโมโหคือกันครับแล้วก็จอนนี่ก็จะนั่งรถเข็นแล้วก็ CJ ก็จะขับรถออกไปนะครับรีบออกไปนะเดี๋ยวมันจะรู้นะครับว่า CJ เป็นคนมาส่งนะ
Late. Kill me.
ภารกิจต่อไปนะครับโรเซนเบิร์กเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเห็นถือข้าวหลามหรือเปล่าหรือว่าแท่งสีม่วงๆหรือว่าช็อกนะครับก็น่าจะเป็นช็อกนะครับก็โรเซนเบิร์กก็ยัดเข้าจมูกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมานะครับ CJ มาพอดีนะครับโรเซนเบิร์กก็ฮึกเหิมใส่ CJ ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้ CJ นั้นพาไปเยี่ยมจอนนี่ด้วยนะครับปะอยากไปก็ไปไปกันนี่ละมาไปโลดไปฮึกเหิมฮึกเหิมไปมาที่แม่ CJ ทายังอยู่ทาประธานเปิดประตูให้บ่โอเคโอเคกำลังไปครับ แล้วจากนั้นนะครับให้เราพาโรซิมเบิร์กไปที่โรงฆ่าสัตว์ของจอนนี่นะครับก็ขอหารถก่อนละกันนะครับขอยืมรถหน่อยเด้อครับเดี๋ยวผมเอามาคืนบริวารสิเอาคืนหรอกครับผมสิขับหนีไปเลยมาเร็วๆเดี๋ยวมันสิเอารถโอเคแล้วจากนั้นนะครับให้เรามาที่โรงฆ่าสัตว์ของจอนนี่เลยครับแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุกับ CJ ชะงั้นเชียวนะครับไม่ต้องเอารถแล้วนะครับวิ่งไปเลยละกันนะแล้วพอมาถึงแล้วนะครับโรซิเบิร์กก็รู้สึกอายซะงั้นเชียวนะครับก็อยากจะให้ CJ นำไปก่อนนะครับบอเจ้านั่นแหละนำไปก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยนำไปก่อนตามหลังค่อยมาเด้อสวัสดีครับผมมาเยี่ยมจอนนี่ครับแล้วก็จอนนี่นะครับก็ออกมาเฮ้ยว่าจังใดบ่ได้เจอกันโดนเลยเด้เป็นจังใดในเพื่อนสบายดีบอกก็สบายดีอยู่ตอนนี้นะแล้วก็ตอนนี้นะครับ CJ กำลังหลบหลังอยู่นะครับเพราะว่ากลัวไอ้จอนนี่นี้นะครับมันจะจำหน้า CJ ได้นะครับแล้วก็พอจอนนี่เห็นหน้า CJ ก็บักคานี่อีกแล้วบอกแล้วก็จอนนี่ก็ตกใจนะครับหัวใจวายเลยทีเดียวนะครับก็เดดคารถเข็นเลยนะครับ HP หมดเลยนะเพราะว่าเจอหน้า CJ แล้ว HP หมดนั่นเองนะครับเพราะว่า CJ พาไปเที่ยวอย่างสนุกสนานทำให้จอนนี่หัวใจวายเลยทีเดียวนะครับแล้วพอพวกนี้รู้แล้วนะครับก็จะวางเพลิงเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะมาให้ CJ กับโรซิมเบิร์กออกไปนั่นเองนะครับก็โยน Molotov มาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาอย่าง slow motion นะครับก็ปุ้ง นี่ก็ไฟลุกอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไอ้หมอนี่มันก็จะกระโดดข้ามกองเพลิงมาอย่างเท่ๆนะครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่สู้ CJ นะแล้วก็ให้เราจัดการพวกนี้ให้หมดเลยนะครับก็อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวนะครับซึ่งพวกนี้นะครับก็คือพวกแก๊งซินดาโก้นั่นเองนะครับก็จัดการพวกมันหมดเลยนะครับแล้วก็อย่าไปเผลอต่อยโรซิมเบิร์กเชียวนะครับไม่งั้นโรซิมเบิร์กจะไปคุยกับรากมะม่วงนั่นเองนะครับมามึงเข้ามามึงยางซื่อๆหยังบ่เห็นหยังบ่เข้ามาเตะทิมเลยนี่ก็ให้เราจัดการพวกมันให้หมดเลยนะครับนี่อย่ามามาดกับ CJ เด้อแล้วก็พอเราจัดการหมดแล้วนะครับก็ให้เราออกจากประตูอย่างเท่ๆเลยนะครับนี่เปิดประตูอย่างเท่ๆเลยนะและจากนั้นนะครับให้เราไปส่งโรซิมเบิร์กที่คาสิโนคาลิกูล่าเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีรถนะครับขอหารถก่อนละกันนะครับขอยืม อ้ายคนนี้นะครับนี่ก็เปิดประตูนะครับขอยืมรถนะครับอ้ายตอนนี้ผมบ่มีรถครับนี่ก็ไล่พี่คนนี้ออกไปเลยทีเดียวนะครับแล้วจากนั้นนะครับให้เราพาโรเซนเบิร์กไปที่คาสิโนคาลิกูล่าเลยนะครับนี่ก็ขับรถอย่างเท่ๆเลยนะเท่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็แค่ขับรถเฉยๆนะมันจะเท่อะไรแล้วก็ใช้พลังวิเศษไปด้วยนะครับพอเราขับรถมาถึงแล้วนะครับ CJ ก็สั่งเสียกับโรเซนเบิร์กว่าอย่าไปบอกไผเด้อเรื่องบักจอนนี่ตายแล้วนะเก็บไว้เป็นความลับถ้าเจ้าบอกไผเจ้าสิได้ไปคุยกับรากมะม่วงกับมันเลยเด้โอเคครับผมสิบ่บอกไผ ภารกิจต่อไปนะครับเราก็จะเจอนักร้องแรปคนดังนะครับที่มีชื่อว่าแมดด็อกนั่นเองนะครับตอนนี้แมดด็อกกำลังฮึกเหิมนะครับกำลังจะโดดจากหลังคาเลยทีเดียวนะครับก็สูงอยู่พอสมควรนะครับก็ CJ ก็มารู้นะครับว่าแมดด็อกนี่นะครับกำลังเมาแออยู่นั่นเองนะครับพวกที่อยู่2คนข้างล่างนี้แทนที่จะห้ามนะครับแต่ว่ายั่วยุให้แมดด็อกโดดลงมาซะงั้นเชียวนะครับก็คือพวกนี้มันจะได้ส่วนแบ่งด้วยนะครับถ้าแมดด็อกโดดลงมาแล้วก็เข้าไปสู่รากมะม่วงนั่นเองนะครับแล้วก็แมดด็อกก็บ่นให้กับ CJ ฟังเลยทีเดียวนะครับว่าตอนนี้ชีวิตอ้ายบ่เหลือหยังแล้วตอนนี้ผู้จัดการก็ถือขาบักได้ขาก็บ่ฮู้เอาไปลงทวงนำเนื้อเพ่งกระหายชีวิตอ้ายบ่เหลือหยังแล้วตอนนี้ขอจบชีวิตเลยละกันซุ่มข้างล่างก็เสียนะครับผมเสียให้แมดด็อกมันโดดลงมานะครับแต่ว่า CJ ก็ห้ามนะแล้วก็ CJ ก็ต้องมารับแมดด็อกด้วยนะครับ CJ ก็นึกขึ้นได้นะครับแล้วก็เห็นรถคันหนึ่งนะครับที่มันกำลังขนลังอยู่นั่นเองนะครับ CJ ก็ต้องไปขโมยมานะครับเพื่อที่จะช่วยแมดด็อกนะครับขอยืมรถหน่อยเด้อครับอ้ายขอยืมรถหน่อยเด้อครับอ้ายนี่แล้วก็ให้เราขึ้นรถไปเลยนะครับคนนี้ก็เพ้อข้างหลังเลยทีเดียวนะครับ CJ ก็ต่อยลงไปนอนเลยทีเดียวนะครับเขาแค่สลบนะครับเขาไม่ได้ไปคุยกับรากมะม่วงนะแล้วก็ให้เราขับรถไปที่จุดสีแดงนี่เลยนะครับอ้าวขอโทษเด้อครับที่มาส้นเจ้าคอยฝ้าวมาหับคนดังครับแล้วก็ภารกิจนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับให้เราแค่มารองรับแมดด็อกแค่นั้นนะครับก็มันจะเดินไปเดินมานะครับก็ให้เราอยู่ให้มันตรงๆด้วยนะครับก่อนที่แมดด็อกจะโดดลงมานะครับนี่ก็ต้องกำลังเดินเซไปเซมาอยู่นั่นเองนะครับข่อยเมาครับตอนนี้ข่อยเมาครับข่อยสิโดดตอนใดก็บ่ฮู้ครับตอนนี้นะแล้วก็จากนั้นนะครับแมดด็อกก็โดดลงมาแล้วนะครับแต่ระหว่างแมดด็อกโดดลงมานะครับเราก็สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อที่จะรับแมดด็อกได้นะครับนี่เราก็รับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราไปส่งแมดด็อกที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะรักษาตัวนะครับก็ระหว่างทางครับแมดด็อกก็ขอบคุณ CJ ด้วยนะครับที่มาซอยนะครับมาซอยหับเนาะแล้วเราก็ขับรถมาถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีบุรุษพยาบาล2คนเลยทีเดียวนะครับหรือว่ากู้ภัยนะครับก็น่าจะเป็นกู้ภัยนั่นแหละนะแล้วก็แมดด็อกก็ลงไปนอนตอนไหนก็ไม่รู้นะครับน่าจะวาร์ปนะครับแมดด็อกก็น่าจะมีวาร์ปเหมือนกันนะครับมีพลังวิเศษด้วยนะครับแต่ว่ามีพลังวิเศษแค่นั้นนะครับแล้วก็ CJ ก็จะขับรถออกมาแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับผม แล้ว CJ ก็ได้รับโทรศัพท์แปลกๆมานะครับก็ใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าใครโทรมานะครับแล้วก็ CJ ก็บอกว่ากูสิเปลี่ยนเบอร์ใหม่อยู่แล้วจากนั้นนะครับให้เรามาหาวูซี่นะครับวูซี่ก็จะบอกว่ามาเซ็นเลยครับตอนนี้เฮาสิมาเซ็นเป็นหุ้นส่วนกันหุ้นส่วนของคาสิโนนี้นะครับก็ลุงรันฟารีก็จะเซ็นก่อนนะครับแล้วจากนั้นนะครับก็จะเป็น CJ นะครับที่จะเซ็นเป็นหุ้นส่วนของคาสิโนโฟดากอนของเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการจิบชากันด้วยนะครับชาหรือว่าเหล้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ชนแก้วเลยทีเดียวนะครับชนอากาศนะไม่ใช่ชนแก้วดิแล้วก็ดื่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วจากนั้นนะครับโรเซนเบิร์กก็โทรมาหา CJ ขอความช่วยเหลือนะครับเพราะว่าซาวาโตเร่นะครับก็มาที่คาสิโนคาลิกูล่าแล้วนะครับก็โรเซนเบิร์กก็อยากจะให้ CJ ไปช่วยนะครับเพราะว่าซาวาโตเร่นี่คือเจ้าพ่อมาเฟียเลยทีเดียวนะครับก็อยากจะให้ CJ ไปช่วยเอาตอนนี้ตำรวจชน CJ ล้มเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า CJ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า CJ ก็ขอยืมรถหน่อยละกันนะครับขอยืมรถเลยครับนี่ขอยืมรถไปซอยมูนะครับทุกคนครับตอนนี้ผมเจอรถลอยได้นะครับเป็นมอไซค์ลอยได้เฉยเลยนะครับขึ้นได้ด้วยนะครับแต่ว่าขับไปไหนไม่ได้นะครับโอ้ยก็ยังเท่นะครับภารกิจต่อไปนะครับพอกับโรสไม่ใช่พอกับโรเซนเบิร์กพอกับแม็กเซอร์นะครับก็ถูกห้อยหัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เราก็จะเจอตัวละครใหม่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับที่มีชื่อว่ามาเรียแล้วก็ซาวาโตเร่อย่างที่เคนโรเซนเบิร์กบอกมานั่นเองนะครับแล้วก็มาเรียคนนี้นะครับก็ขอตังเลยทีเดียวนะครับขอเงินนะครับเอาไปเป้ผู้บ่าวบแมนนะครับเอามาซื้อกินซื้อๆนี่แหละครับแล้วก็ CJ ก็เข้ามานะครับแล้วก็บอกว่าข้อยเคยเฮ็ดงานกับลูกชายคุณครับก็ CJ ก็ต้องถ่อมตนด้วยนะครับถ้าไม่ถ่อมตนนะครับซาวาโตเร่ก็จะจับ CJ ไปทรมานไข่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ซาวาโตเร่นะครับก็โยนงานให้ CJ เลยนะครับว่าตอนนี้นะมีพวกฟอเรลี่กำลังสิมาสังหารข่อยก็อยากให้ไปจัดการมันเลยเด้อไปจัดการตอนนี้แล้วมันกำลังบินมาอยู่ครับเครื่องบินไปดักมันเลยระเบิดทิ่มก็ได้หรือว่าสิขโมยเครื่องบินมันมาโอเคครับเจ้านายเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้ครับโรซินเบิร์กนะครับก็อยากจะไปด้วยนะครับแต่ว่าแม็กเซอร์กับพอลก็ห้ามนะครับอย่าไปครับมันอันตรายแต่ว่า CJ ก็จะมาช่วยเหลือทีหลังนะครับแล้วจากนั้นนะครับเรามาที่สนามบินนี่ก่อนนะครับเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินลำนี้เลยนะครับเครื่องบินลำนี้ก็มีชื่อว่าโดโดนั่นเองนะครับโดโดใน GTA San นะครับมันก็จะบังคับง่ายหน่อยนะครับไม่ก็ให้เราบินเครื่องบินลำนี้ไปที่เครื่องบินของพวกฟอเรลลี่เลยนะครับก็บินขึ้นไปนะครับบินขึ้นไปก่อนที่พวกมันจะมาถึงเมืองลาสเวนจูรัสนั่นเองนะครับก็รีบไปนะแล้วก็ภารกิจนี้นะครับให้เราบินออกมาเรื่อยนะครับจนกว่าจะเจอจุดสีแดงแบบนี้เลยนะครับก็ให้เราบินลงมาอย่างนี้เลยนะครับก็จะเป็นจุดสีแดงที่ มีเครื่องบินนะครับที่กำลังบินสวนออกมานะครับแล้วก็ CJ ก็เหาะลงมานะครับแล้วก็เปิดประตูอย่างง่ายนะครับเครื่องบินเขาไม่ล็อกประตูนะครับ CJ ก็เข้าง่ายๆเลยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะได้บวกกับพวกนี้เลยนะครับยิงยิงยิงมาอย่ามาดอย่ามาดยิงนี่ยิงเข้าหัวเลยนี่มาเข้ามาอย่ามาดบันนี้นี่แล้วก็พอ CJ จัดการหมดแล้วนะครับ CJ ก็ต้องมาจัดการคนขับด้วยนะครับกัปตันเครื่องบินนะครับนี่ยิงยิงยิงนี่อย่ามาดนัดเดียวจอดเลยครับตอนนี้ก็ CJ ก็ได้ควบคุมเครื่องบินลำนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราบินไปจอดที่สนามบินของเมืองรัฐเป็นจุลักเลยนะครับแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จเลยนะครับก็ง่ายๆนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นไม่ได้นี่คือมันก็จะกลายเป็นยากเลยทีเดียวนะ
Aw, this fool! Get a vehicle up now. You drive like my mama.
ภารกิจต่อไปนะครับเทนเพนีก็เรียกให้ CJ มาหานะครับอยู่หลังบ้านเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เทนเพนีกับโพลัสกี้นะครับก็กำลังย่างไส้หมูอยู่นั่นเองนะครับโพลัสกี้ก็จะเอาถ่านยัดใส่นะครับถ่านยัดใส่เต้านะแล้วก็เทนเพนีนะครับก็มอบงานให้กับ CJ เลยนะครับก็คืออยากจะให้ CJ ไปขโมยของกับ DEA แล้วก็ FBI นะครับที่มันกำลังส่งของกันอยู่นะครับที่บนภูเขานะครับก็อยากจะให้ CJ ไปขโมยมาให้หน่อยนะครับแล้วก็จัดการมันด้วยนะครับก็คืออาจจะเป็นสูตรไส้หมูก็ได้นะครับสูตรย่างไส้หมูใส่หมูนะครับหรือว่าต้มแซ่บก็ได้ครับไปเอาตอนนี้ขออายเตะใครแน่นี่ แล้วจากนั้นนะครับเราบินมาที่บ้านผีสิงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้พลังวิเศษอย่างง่ายดายเลยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรามาเก็บอุปกรณ์สีเขียวไม่ใช่อุปกรณ์สีเขียวให้เรามาเก็บของเลยนะครับนี้ก็จะเป็นของตรงนี้เลยนะครับเก็บแหม่เก็บแล้วนะครับแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับผมพวกนี้ก็จะยิงนะยิงหมดมึงยิงหมดขอตีหน่อยมามึงยิงบอกเฮ้อ double kill นี่มาอีกบอกเฮ้ออย่ามาดไปนี่นะห่วยไผโทรมาไผโทรมาตอนนี้นะห่วยโทรมาอย่างตอนนี้แล้วก็เทนเพนีนะครับก็โทรมาบอก CJ ว่าให้เอาไปที่เมืองโกดเท้าเด้อเอาไปตอนนี้แหละคอยสิไปถ่ายอยู่นั่นอายสิไปถ่ายอยู่นั่นสะดอกบ่แม่นข่อยเอาอีกแล้วอู้ แล้วก็จากนั้นให้เราไปที่จุดสีแดงเลยนะครับ แล้วก็ภารกิจต่อไปนะครับ CJ นะครับก็จะนั่งรอไม่ใช่นั่งรอสิก็พิงกกเสารอเลยครับ แล้วก็พวกเทนเพนีนะครับก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ CJ จะให้สูตรเนื้อหมูกับโพลัสกี้นะครับ แล้วก็เทนเพนีนะครับก็ถือพลั่วมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มาฟาดเฮอร์นันเดสเลยทีเดียวนะครับ ก็เทนเพนีก็รู้แล้วนะครับว่าเฮอร์นันเดสจะทรยศเทนเพนีนั่นเองนะครับ นี่อย่ามาดบันนี้อย่ามามาดน้ำซุปกู้วันนี้นะแล้วก็เทนเพนีนะครับก็อยากจะให้ CJ ฝังศพไอ้เฮอร์นันเดสนี่ด้วยนะครับ แล้วก็บอกให้โพลัสกี้เฝ้า CJ ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ CJ นะครับก็กำลังขุดหลุมนะครับ แล้วก็เฮอร์นันเดสนะครับก็ฟื้นขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ CJ ก็ต้องยื้อเวลานะครับทวงเบี่ยงเบนความสนใจของโพลัสกี้นะครับ ก็จนกว่าเฮอร์นันเดสมันจะทำให้โพลัสกี้เสียหลักเสร็จนะครับ แต่ว่าพลาดนะครับก็โดนโพลัสกี้ยิงไปสงันเฉียวนะครับกระสุนก็มีแค่นัดเดียวนะครับ และจากนั้นนะครับเราก็ต้องไล่โพลัสกี้นะครับแล้วก็ให้คิวโพลัสกี้โดยการใช้พลังวิเศษไปเลยนะครับนี่โพลัสกี้ก็จะนอนไปคุยกับรากมะม่วงนะครับ แต่ว่าโพลัสกี้มันยังทนอยู่นะครับ มันยังไม่ไปนอนกับรากมะม่วงนะครับ เราก็จะต้องไล่ไอ้หมอนี่เลยครับ ต่อยมันเลยครับต่อยเลยนี่อย่ามามาดเด้อบันนี้บ่ได้เหยียบซ้ำครับไม่เหยียบซ้ำนะ แล้วก็ CJ นะครับก็ถามโพลัสกี้ว่าอยากที่สั่งเสียหยังอยู่บ่บันนี้ แล้วก็โพลัสกี้ก็บอกว่าคอยอยากจีบน้องสาวเจ้า แล้วก็ CJ ก็ตอบว่าอย่างนี้ครับ มึงอย่ามามาดน้ำกูเด้อบันนี้นะมึงจือหนากูไหวโลดบันนี้หืม
Marcus of Queensberry rules only, baby. Come on.
ภารกิจต่อไปนะครับ ตอนนี้ซาวาโตริกำลังหวานกับสาวมาเรียอยู่นะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะฝึกปามีดอยู่นะครับ ซาวาโตริก็โชว์เท่เลยนะครับบ่ต้องเบิ่งก็ได้นี่ก็แม็กเซอร์ก็เกือบหายไปแล้วนะครับสำหรับไส้กรอกของแม็กเซอร์นะ แล้วก็ซาวาโตเร่นะครับก็มอบงานให้กับ CJ เลยนะครับ ก็คือไปจัดการพวกฟอเรลลี่ที่อยู่เมืองลิเบอร์ตี้ซิตี้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า CJ ก็ต้องมีเงื่อนไขนะครับ ก็คือสิพาหมู่ข่อยไปนำ3คนนั่นนะโอเค จัดไปอยากให้ไปก็ได้ 3 คนนี้เด้อแล้วก็ CJ นะครับก็บอกให้พวกแม็กเซอร์พอลแล้วก็เคนโรซิมเบิร์กนะครับรีบหนีออกไปจากเมืองนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ CJ ก็จะทำงานนี้คนเดียวนะครับขอบคุณหลายๆเด้อซีซอยซุ้มคอยนะ แล้วก็ให้เราบินขึ้นมาเลยนะครับ ก็ให้เรามาที่เครื่องบินที่สนามบินเมืองลัสเวนจูรัสก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาขึ้นเครื่องบินนะครับ แล้วก็ให้เราบินไปที่จุดสีเหลืองตรงหน้าเลยนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ใน GPS นะครับ ในแผนที่ minimap นะครับพอเรามาถึงจุดสีเหลืองแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะวาร์ปให้เรามาที่เมือง Liberty City เลยนะครับ ที่เขาว่ากันว่าในเกม GTA San นะครับก็จะเป็นเมือง ghost town สงันเชียวนะนี่ CJ ก็จะนั่งรถแท็กซี่มาเลยนะครับมานั่งรถแท็กซี่อย่างเท่ๆนะครับแล้วก็พอมาแล้วนะครับพวกนี้ก็จะรู้เลยนะครับว่า CJ มาบุกนะครับก็จะไม่รู้ได้ยังไงครับ CJ ก็ถือปืนมาเลยนะแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราจัดการพวกนี้ให้หมดเลยนะครับก็อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวนะครับนี่มึงอย่ามาได้ต่อยบุมีปืนก็จัดการได้นี่มามึงอย่าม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 ีปืนบอกมีปืนบอกนี่อย่าหนีอย่าหนีนี่มามามาไม่เมิดไม่เมิดไม่เมิดอย่ามาดแบบนี้นะ แล้วก็พอจัดการหมดแล้วนะครับ CJ ก็จะขับเครื่องบินกลับมาที่เมืองลาสเวนจูรัสเลยนะครับ ก็ให้เรามาลงจอดเลยนะครับที่สนามบินเมืองลาสเวนจูรัสนะครับ แล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับไม่ยากเลยนะ แล้วก็สวีทนะครับก็โทรมาถาม CJ นะครับว่าตอนนี้เป็นจังไดแน่ก็สบายดีอยู่ครับตอนนี้นะ แล้วก็ถามหาน้องสาวเคนเดลด้วยนะครับว่าเป็นจังไดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังสบายดีอยู่นะ แล้วก็มิสเตอร์ซาวาโตเล่นะครับก็โทรมาหา CJ นะครับก็จะขอบคุณ CJ นั่นแหละนะครับที่ทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับ มันคือโทรมาดูแท้ฮัลโหลโอเค bye bye แล้วก็ภารกิจนี้นะครับก็คือภารกิจเสริมนั่นเองนะครับก็เป็นภารกิจเสริมขับเครื่องบินนั่นเองนะครับขับเครื่องบินให้มาที่จุดสีแดงนะครับ ก็แค่นี้นะครับสำหรับภารกิจนี้นะแต่ว่าภารกิจนี้นะครับมันก็จะมีภารกิจย่อยอยู่สักประมาณ 4-5 ภารกิจนี้แหละนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะก็ให้เล่นให้ครบทุกภารกิจนะครับให้ผ่านทุกภารกิจนะแล้วก็ภารกิจนี้นะครับก็มีผลต่อ save ของเราด้วยนะครับถ้าไม่ทำ save ของเราก็จะไม่ 100%นะครับแล้วก็ภารกิจนี้นะครับแต่ละภารกิจที่เราทำผ่านแล้วนะครับเราก็จะได้รับเงินรางวัลด้วยนะครับ ก็ประมาณหมื่นกว่าดอลลาร์ในเกมนี่แหละนะครับ นี่ก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ ก็แค่ให้เราบินไปตามเส้นทางตามจุดวงกลมที่มันโผล่มาขึ้นให้ดูนะครับ ไม่มีจำกัดเวลานะครับว่ามันจะได้เวลากี่นาทีนะครับก็แค่เราบินผ่านเฉยๆนะครับ ถ้าภารกิจไหนยังไม่ทำมันก็จะขึ้น NA นะครับ ถ้าทำแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเวลาให้นะ